สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอซ์ Channel เย้ ปุ้ยวันนี้เล็บคีราคีราฟุ้งฟิงมากเลยอะทุกคน คือหนูไปทำมาก่อนที่จะมาถ่ายงานนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะคะมันยังมีชีวิตอยู่นะคะทุกคน วันนี้เปิดมาก็สวยเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่กองถ่ายค่ะทุกคน คือหนูไม่รู้ว่าหนูใช้เสียงได้ดังมากแค่ไหนนะคะ เพราะว่าข้างนอกเขากำลังถ่ายทำกันอยู่นะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าไม่ได้ถ่ายเป็นสปอตโฆษณามาเลยมั้ง หนูไม่เคยถ่ายสปอตโฆษณาเลยปะ
ไม่มี
ไม่เคยเลยนะทุกคน
นี่ก็ไม่ใช่สปอตโฆษณา
เขาเรียกว่าอะไร เป็น feel แบบไหน
โฆษณาอะไร
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นโฆษณาออนไลน์นะคะ ที่ไอซ์ได้รับมอบหมายหน้าที่มาถ่ายในวันนี้นะคะ ทุกคนดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่า
เฮ้ยเคยถ่ายสิ
เคยถ่ายอะไร
มึงเคยถ่ายทั้งวงไงตอนนั้นอะอีกเกมหนึ่งพูดชื่อเกมไม่ได้
อ๋อ อีกเกมหนึ่ง <laughs> ที่เป็นเกมยิงๆวะ
ไม่ใช่พูดไม่ได้
เกม MMO เหมือนกันที่ปิดไปแล้ว <laughs> น่าจะใช่ siamdream เคยถ่ายแล้วนะคะ เป็นทั้งวง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงานเดี่ยวของไอซ์นั่นเองนะคะ วันนี้ที่ตื่นเต้นนี่คือ เพราะว่าเราเจอคนดังถึง2ท่านเลยนะคะทุกคน หนูเรียกได้ว่าถ้าวันนี้หนูพูดชื่อไปทุกคนก็ต้องอิจฉาหนูนะคะทุกคน เพราะว่า <laughs> กอดอกแป๊บ <laughs> วันนี้นะคะ ได้เข้าซีนกับลุงไนท์นะคะ แล้วก็พี่โอ๊ตปราโมทย์ด้วยค่ะ เย้ เรียกได้ว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องหนูอยู่เหมือนกันใช่ไหม ทุกคนรู้จักกันใช่ไหมคะ เมื่อกี้ก็แอบเห็นลุงไนท์นะคะ มาแวะเติมนงเติมหน้ากินข้าวไปจุบจุงจุมจิมจิมแล้วก็ออกไปถ่ายแล้วนะคะ วันนี้คิวยาวมากๆ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีซีนที่ได้เข้ากับพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบสามใบเทานะคะ ที่เข้าไปอยู่ในโลกแห่งเกมนะคะ ทุกคนตื่นเต้นค่ะ ไม่รู้ยังไม่ได้คุยกับพี่ๆเขาสักเท่าไหร่ได้แค่สวัสดีเฉยๆ เดี๋ยวไว้รอดูกันนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ ทำท่านี้ก่อน
พี่บอก ของจริง
<laughs> ของจริงต้องปิดหน้าอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้เขาถ่ายอยู่เสียงดังมากไม่ค่อยได้ตอนนี้ลุงไนท์เขาถ่ายซีน
ที่แบบน่าจะถือมือถือแล้วก็แบบพูดสปอตเกมอะไรอย่างงี้เกมชื่ออะไรนะ Chronicles
ไม่ใช่
ก็เขาให้พูดแค่ Chronicles
ชื่อเกมเต็มๆมันชื่อ Summoner War Chronicle
Summoner War Chronicles
มัน เป็นเกมใหม่ของ Summoner War เลย Summoner War นี่มันมีมาก่อนแล้วเป็นเกมดังอยู่แล้วอันนี้มันอันใหม่ อีกอันหนึ่งซึ่งรูปแบบการเล่นมันไม่เหมือนเดิม
อ๋อไม่เหมือนเดิมด้วย
มันไม่เหมือนเดิมใช่จริงๆถ้าผู้คนดูอันเนี้ย ก็จะได้เห็นแล้วล่ะว่าไออาจจะเล่นหรือว่าจะไม่ได้ดูก็ไม่รู้นะ ไอจะต้องเล่นเกมนี้
<laughs>
live โชว์ด้วยซึ่งไม่เคยเล่น
ใช่ค่ะ
MMO โชว์กับเขามาก่อน
ถูกต้องค่ะ ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนว MMORPG เท่าไหร่
ไหวไหม
ไหว ที่จริงหนูชอบเล่นอยู่นะ ถ้าเป็นตอนเด็กๆ โตแล้วนอน ลองดูนะคะว่าจะเล่นออกมาเป็นยังไง
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมหรอก่อนเข้าซีนกับพี่ๆก็ตื่นเต้นค่ะใช่วันนี้เขาขอคิวถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
<laughs> ตอนนี้คือกี่โมงตอนนี้11 โมงจะเที่ยงโอ้ทุกคนคือเหนื่อยกว่าหนูเยอะ
ใช่มีน้องบอสไง
เออน้องบอสน้องที่เป็น
น้องที่เป็นบอสอะ
บอสปีศาจในเกมอะ
เออบอสปีศาจในเกมถ่าย
น้องตัวเล็กๆอะ
เข้าซีนตั้งแต่8 โมงเช้า
ใช่ทุกคนเหนื่อยแทน
แล้วก็เข้าซีนเดียวกับไอตอนสุดท้ายด้วย
ใช่ก็คือน้องต้องอยู่ถึงเที่ยงคืนอยู่กันไปด้วยกัน
นี่ถ้ากองไม่ late นะ
ถ้ากองไม่ late ถ้ากอง late อะ
ถ้ามีตีหนึ่งอะ
เราจะเสร็จตี 1ก็ได้
ไอ้ลงไหนมา
ลุงไหนมาแล้ว
ถ่ายเขาอีก
สภาพลุงไหนคือบ่ได้เลยอะ เหี่ยวแล้ว เหี่ยวแล้ว แอบถ่ายแอบถ่ายชุดของเราในวันนี้นะคะ ยืมมาจากสาวปอปอยูโฟนี่ เขาบีฟมาว่าเขาอยากได้ชุดสีชมพูชมพูนะคะซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าชมพูที่เขาต้องการเป็นแบบไหนนะคะก็เลยส่งทุกตัวที่มีนะคะแต่ว่าหนูคิดว่าเขาน่าจะชอบชุดนี้นะก็เลยไป save รูปปอปอมาแล้วก็ cap แล้วก็ส่งให้เขาเขาก็เลือกชุดนี้ ขอบคุณสาวปอด้วยนะเจ้า นี่นะคะ <coughs> บทของหนูนะคะเป็นไอดอลเลยค่ะก็คือ
เป็นไอดอลหญิง
เล่นเป็นตัวเอง
แต่ชุดไม่ใช่ไอดอล
อย่าบอกนะไฟดับแบบนี้ แถมอยู่คนเดียวอ้าวโถ
ครับครับ ไม่รู้ว่าเขาอยากได้ยังไง
เออไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากได้ไงคือจำบทได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาอยากได้มูดประมาณไหน
นี่
ขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่นะ ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้บ๊ายบายโอ้โหเล่นเป็นตัวเองสุดๆสบาย
กาก้ายังเล่นได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ <laughs> กล้ามาเล่นเป็นแมวให้หน่อย
มีข้างนอกมีแมวนะ
เออข้างนอกมีแมวนะเป็นคอสเพลย์
ไม่ใช่แมวจริงๆข้างนอก
แมวจริงๆเหรอ
แมวจริง
แกฉันไม่โกหกมันคือ5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนจริงๆ My God คือ ง่วงเดี๋ยวต้องถ่ายภาพนิ่ง
รู้เปล่าท่านนี่เขาไปทำอะไร
ไม่รู้ เอาทำอะไรอ่ะ
ไป PR ไง PR โฆษณาไง
อะไร อะไร
ส่งให้สื่ออะไรอย่างงี้ไหม
จะแบบว่า เหมือนทำท่าจะแบบมีอะไรโผล่มาชี้บ้างอะไรประมาณนี้ มันก็ต้องเปิดไฟกัน
มันเป็นไฟแฟลชหรือเปล่า
อ้าวเหรอเฮ้ยเราบ้านนอกเนาะ
เออ ไม่รู้เรื่อง
เย้กำลังจะได้เข้าซีนแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่รอมานานนม มากๆนะอุ้ย
เขาบล็อกกันอยู่
so hot อุ้ยกลางแดดนี้เลยเหรอ
ใช่สิเขาบล็อก
ว้าวเขากำลัง blocking กันอยู่นะคะนี่คือ blue screen ฉากนี้จะเป็นฉากที่ฉากท้ายๆที่เป็นแบบว่า monster โผล่นะคะแล้วก็เป็นฉากรวมก็คือเป็นซีนรวมกันมีลุงไนไอสึนะคะแล้วก็ monster เกิดผู้จัดการไอดอลคืองงกับสิ่งนี้ว่าฉันต้องเตรียมเองไหมหรือยังไง ฉันงง
ไม่รู้ไง
เออฉันก็ไม่รู้
ห้องใหญ่อยู่นะ
น้องร้อนแย่เลยอ่ะสาวๆคอสเพลย์หนุ่มๆคอสเพลย์
ทุกคนก็ทำเพื่อเงินนะครับผม
อ่ะโถเอ้ย เราก็ shot feel อ่ะ แต่หนูก็ทำเพื่อเงินเหมือนกันค่ะทุกคน อาจื้ยเราเดินตามก้นลุงไนท์อยู่แต่เรายังไม่ได้ไปทักไปถามเลยว่าหนูถ่าย vlog ด้วยได้ไหม คือหนูอยากพาลุงไนท์มาออกกล้องนะคะแต่ว่าลุงไนท์น่าจะมาแต่เช้าแล้วคงจะเหนื่อยมากๆแล้วนะคะทุกคน ก็เกรงใจ
มาปุ๊บเราเดินเก๋าๆมาพร้อมแก๊งเราเลยเอ๊ะอุ้ยความรู้สึกเหมือนบอสจะเกิด
เวลาลงไปสู้บอสเนี่ยมันจะสามารถ พาเพื่อนลงไปได้อีกมันจะปาร์ตี้ลงไป แต่ว่ามัน
นี่ซีนเวทีของพี่โอ๊ตปราโมทย์นะคะเอาเรื่อง <laughs> พาไปดูมุมไอสึอันนี้มุม ห้องไอสึ ที่ต้องเข้าฉากเสื้อผ้านี่คือแบบว่า ไม่ใช่ไอสึใส่แน่นอน เมื่อกี้ได้ทักทายกับCEO ของเกมนะคะเขาเป็นคนเกาหลีนะคะทุกคน เมื่อกี้หนูพูดแบบ <laughs> よろしくお願いします 감사합니다 ありがとうございます ก็คือไม่รู้จะพูดภาษาอะไรแล้วนะตอนนี้มีประมาณ8 ล้านภาษาในหัว ตายแล้วกำลังมึนหน้าม้าหนูไม่รู้ว่าตอนเย็นยังจะเป็นสภาพนี้อยู่ไหมนะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้หน้าม้าหนูด้วยนะคะกด1เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้หน้าม้าหน้าม้าหน้าม้าหนู หนึ่ง นี่นะคะเขากำลัง block shot กันอยู่
ลองดูนะครับมาเอารอบบอกเลยมา น้องไอซ์หันหลังเข้ากำแพงหันหลังเข้ากำแพงเลยครับน้องไอซ์ลุงไอซ์ด้วยชนกำแพงแล้วทุกคน แก๊ง monster ของเราเดินมากูหน้าเอาเรื่องเอาเรื่องเลยนะเป็น character เลยนะ
ไม่น่าราคาไม่น่า
เก็บเฟรมเลยครับพี่โอ๊ตเดินนำมาเลยนะครับมาตอน and นะเดี๋ยวคนอื่นจะตามมาตอน action นะครับและ action
ได้เลยเท่โอ้ยมั่นใจ
บอลคิลลี่ไปทางซ้ายตัวเองอีก
อย่าให้กล้องบังเรากระเถิบได้นิดหน่อย
แผนกซ่อมชุดจ๋าเมื่อกี้อะไรหลุดเอ่ย
ไม่น่าเห็นอันนี้ไม่น่าเห็นมันอันเล็กเดียว
โอเคงั้นเคลียร์เฟรมเลยพร้อมถ่ายดีกว่ามา พร้อมมา เดี๋ยว 6 action
ไอของไอเราแบบ บอสกำลังจะเกิดไม่ต้องเกิด
ทีมพี่โอ๊ตเลย action
โอ๊ต
เดินเตะกันเลย
โอ๊ตมองกล้องโอเคอ่ะอยู่นิ่งๆนะ เรามองกล้องไว้เห็นป่ะ
ความรู้สึกแบบนี้มัน เหมือนบอสกำลังจะเกิด
ไม่ต้องพูด
คิวโอ้ย โอ้ย มอเตอร์ไซค์วิ่งอะไรเหี้ย เสียงก็ไม่ได้ก็ต้องเล่นไป พี่โก้น้องไอซ์ทีนึงนะเริ่มที่น้องไอซ์นะเหี้ยขยันวิ่งจังเลย โอ้ย โอ้โห โอ้โห เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นบอสแล้วว่ะ
โอ้พี่ยังจะตลกอีก ก็มาดิคะ
แต่เวลา1-1-1แล้วพี่
โอ้ยหนึ่งในนักหนาเล่า
กดไปก่อนพี่อย่าถามเยอะ
โอ้ย ไปพวกเราพร้อม ลุยเลย ขาด
ไปเลย เมื่อกี้เล่นเป็นไงบ้าง
โอ้เทพเทพเทพ
ใช่เหรอ
ดีดีสุดยอด
พี่โอ๊ตปราโมทย์สุดยอดค่ะแบก
เอามาตัดเพื่อเกมนี้นะ
สวัสดีมากครับ ออกทีวีด้วย แม่ออกทีวีครับ
แล้วคือเขาดังกว่าหนูอีก
ช่องอะไรนะ
ช่องชื่อ icequeeniiz ค่ะ
icequeeniiz แม่ครับรอแม่ดูด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ไม่ถึง100,000 วิวหนูลงไม่ได้นะ ได้เมื่อกี้นะคะ ถ่ายกลางแจ้งเสร็จแล้วค่ะ ก็นำทัพโดยพี่โอ๊ตปราโมทย์นะคะ ก็ เก่งมากๆเลยค่ะ พี่ๆเป็นกันเองแล้วก็มืออาชีพมากๆเลยก็คือเป็น the แบกนะคะ <laughs> ทุกคนก็สนุกดีค่ะ แล้วก็มีเหล่าสาวๆคอสเพลย์หนุ่มๆคอสเพลย์ด้วยนะคะ ที่คอสเป็นแบบว่าตัวละครในเกมเนาะทุกคนเก่งมากแบบตากแดด แล้วก็แบบอากาศมันร้อนกรุงเทพวันนี้น่าจะกี่องศาแบบเกือบๆกี่องศาเนี่ยหนูขอซีดิ โอ้ กรุงเทพมหานคร 33 องศา <laughs> ทุกคนเมื่อกี้ท่ามกลาง 33 องศานะพวกเราก็สุดท้ายต่อสู้กับบอสกันเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นฉากแรกของหนูที่เข้าซีนนะทุกคนก็เหลืออีก หลายคิวนะคะ หนูก็น่าจะได้เริ่มถ่ายทีน่าจะแบบอย่าง late ก็คงแบบเริ่มทุ่มหนึ่งตอนนี้บ่าย 3 โมงครึ่งๆนะคะ ก็รอพี่โอ๊ตปราโมทย์ถ่ายคิวพี่โอ๊ตให้เสร็จก่อนนะคะแล้วถึงจะเป็นคิวเรานะคะต้องมีคอสเพลย์รออยู่กับเราจนถึงดึกอยู่เหมือนกันนะคะ ที่เป็นคอสเพลย์ทีมของไอสื่อนะ จะมีพี่แวมไพร์นางเงือกแล้วก็น้องแมวนะคะ เฮ้ยมีแมวในทีมด้วยอ่ะ อยากเป็นแมว เป็นแมวในทีม น้องแมว ทุกคนอาจจะเห็นหนูอีกทีหนึ่งคือตอนที่หนูหลับนะคะแล้วก็ตื่นมาเป็นตาที่สดใสขึ้น หรือเปล่า ขณะนี้เวลา 17:41 น.นะคะทุกคนก็ยังไม่ได้ถ่าย <laughs> ซีนเดี่ยวของตัวเองเลย <laughs> อยู่มาตั้งแต่เช้า ตอนนี้ 5:30 ตามคิวค่ะ ทุ่มหนึ่งน่าจะได้ถ่ายนะคะ เมื่อกี้ไปถ่ายขอถ่ายรูปกับลุงไนท์แล้วก็พี่โอ๊ตมาเพราะว่าพี่ๆสองคนเขาต้องกลับไปทำงานต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวอวดรูป แล้วก็นี่ สนุกดีค่ะ พร้อมจะหลับแล้วอะไร เดี๋ยวรอเข้าซีน แต่วันนี้เรามีเข้าซีนเป็นแปลงร่างแบบเซเลอร์มูนด้วยนะคะทุกคนว้าย จะลงทัน ได้อยู่นะ มีแมวด้วยทุกคน
หนี มันจะล้มแต่ขาพี่หนีมันหนีมันหนี
เติมหน้าแป๊บเขามาเตรียมเข้าฉากว่าแต่แมวมาเล่นด้วย ชอบการปิดรูปแบบที่โดนแอบถ่าย รูปไอจีเลยพี่เซฟมาเลย
ไม่เอามานะแอบเปิดผ้าลง
แล้วขอบแบบหัวขาดด้วย
เปิดด้านบนลงมาขีดลงมาไปไหน
เดี๋ยวแบบ action ปุ๊บเริ่มคุยเลยเนาะ
ใช่ใช่
and action
ขอบคุณที่มาหานะ เราชื่ออะไร ดีใจที่มาหานะคะน่ารักมากเลย ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้มากๆนะคะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะ บ๊ายบาย
ผู้จัดการต้อง
ไปเลย
ไม่เป็นธรรมชาติอยู่คนเดียว
ผู้ใหญ่ก่อน
7 เทคเพราะว่า มีสาวบุกแท่งไฟซิ่งเป็นนิดนึง
เอาใหม่ เอาใหม่
ได้ไหมอ่ะ หนูอะดูเป็นหนูอะเวลาเจอแฟนคลับไม่เหมือนเนาะอันนี้จูดิเบียวก่อน เอาแล้วก็ต้องเบียวว่าเราเป็นไอดอลสิคะก็เมื่อกี้เป็นไงพี่
ดีนะ
ดีเป็นธรรมชาติ แต่อันอื่นน่าจะไม่ธรรมชาติแล้วเขาไม่เคยเจอผี <laughs> นี่มันรูปล่าสุดไอจีหนูทั้งนั้นเลยแล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ใช่ เจอแฟนคลับเจอแฟนคลับ
สายมอร์นิ่ง
อ๋อเหรอ
เอ้าคนดังอ่ะคนดังอ่ะคนดังอ่ะ ชอบไอดอล
เรื่องเสียงของการถ่าย
อ๋อเหรอฝากด้วยนะคะ ถ้าเสียงแคกเสียงเหินฝากจูนด้วยค่ะ
แต่เมื่อกี้มีเหินนะตอนไปแล้ว
ใช่ไม่คือหนูกลัวตกเขียงอันเนี้ย
ถ้าเขาเอาเทคสุดท้ายก็คือเสียงเหิน
ใช่เหรอตายละตอนนี้กี่เพลาแล้วคะท่านชาย
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งเพิ่งได้เข้าซีนที่สอง
สามแล้ว
ซีนที่สามนะคะหนูหลับมาแล้วหนึ่งรอบนะคะนอนแบบหัวไม่พัง
สมมติว่า
feeling นี้เหรอ
ใช่สมมติว่าอยู่ในห้องแต่งตัว
ค่ะ
ลองเล่นเสียงดู
ดีเนาะ หนูต้องเล่นติดฮาค่ะทุกคนก็คือ no สวยใดๆ at all แต่ของหนูเป็นซีนแบบว่าผีจับไหล่นะคะแต่ว่าคิดว่าพี่เขาน่าจะอยากได้ซีน feeling แบบ comedy มากมากมากอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
Action บรรยากาศวังเวง
พอเราตัด dialogue แล้วจะดูดีเลย
อุ้ย วันนี้ได้เรียนรู้เยอะเลยนะเนี่ย อายจริงด้วย
เดี๋ยวเราเริ่มเล่น
โอเคต้องเริ่มเล่นจากฮึก
ก็คือผีมาแม่งยิ่งตกใจ
โอเคได้ตอนนี้เขากำลังเซต
มาดูเนี่ยดูเพลงของผม
มาปลอบ คือว่าจริงๆอ่ะวันนี้ไม่ได้พูด dialogue เลยจริงหนูท่อง dialogue ก็เลยมันไม่ธรรมชาติเขาก็เลยสอนหนูบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแบบเล่นไหลๆเลยเป็นแบบ ไปตามอารมณ์เลยนะคะก็เลยจะออกมาเป็นแบบว่า no dialogue แล้วแบบกลัวจริงแบบโอ้อะโอ้อะจริงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบเคยแสดงแบบนี้มาก่อนไหมอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าไม่เคยค่ะปกติแบบเวลารับโฆษณาเกมก็จะมีเป็นแบบภาพนิ่ง photo shoot แล้วแบบไม่ก็พูด dialogue เลยอะไรเงี้ยแบบเป็นแสดงนี้ยังไม่เคยก็ดีใจแล้วตื่นเต้นมากๆเลยค่ะพี่ๆผู้กำกับก็เอาจริงๆดุแต่ว่าเก่งแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแบบสอนงานได้ดีวันนี้ได้เติบโตขึ้นเยอะเลย ไม่เคยเรียนงานแสดงเลย แต่ปกติก็แสดงอยู่แล้วป่ะ
ใช่เป็นไอดอล
แล้วปกติพี่แสดงป่ะ
พี่แสดงพี่แบบตลกปลอม
อ๋อตลกปลอม
พี่เป็นคนซีเรียสจริงจัง
ใช่เหรอ
จริง
ไม่น่าใช่นะ
เดี๋ยวเจอผีปอบแน่นอน อันนั้นนะผีปอบอันนี้พี่ปอบ
ปอบ อะไรคิดไม่ทันคิดไม่ทันยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุกลอนดอนนะคะ
ตอนนั้นทีมงานเยอะมากเลย
นี่แบบนี้
แต่ว่ามันจะมืดใช่ไหมโอ๊ต
โนวา นุ่มๆทางนู้น เฮ้ยเงียบ
ร้องไห้ไป ร้องไห้อย่างเดียว คุณ
ไม่ต้องกลัว พี่ไม่ได้มาหลอก
ร้องต่อ
อย่าร้อง
โอเค
โอ เอ โอ
ปักมือ
พี่ปอบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ผีปอบ นี่ ผีแบล
อ๋อ พี่คนตายใช่ไหมคะ
ใช่ พี่คนตาย เลยกลายเป็นพี่
คนเดียวเอาไม่อยู่แล้ว
เลย
หา ดีมาก
ดีจัด Action
Summon Chronicles
มองข้างกล้องนะ
โอเคค่ะ
เฮ้ยเอาเนี่ยมองที่พี่
พี่โดนโอเคได้
ใช่ที่พี่ของเรา
ได้เลย
พร้อม
And action
Summon Chronicles
Cut
Cut
โอเคพอนะ
Action แวมไพร์ไฟ สองคนช้านะฟังแวมไพร์แล้วเดินนะ cut
เดินเลย
Action อะเดินอยู่แล้วพี่ เดินมาปุ๊บผมเรียกว่าแวมไพร์แวมไพร์ใช้ skill พอใช้ skill ว่าเดินแวมไพร์ ไฟ
อ้าวไฟอ่ะ
ช้าช้าช้าขอโทษพี่
ทำเสียงตามที่เขาห้าดิ
งั้นคิวไฟฟังเสียงห้าได้ไหมได้ยินไหม Action อะเดินอยู่แล้วพี่ เดินมาปุ๊บผมเรียกว่าแวมไพร์แวมไพร์ใช้ skill Action เดิน แวมไพร์
นั่นแหละเนี่ย เอาให้ smooth cut
Cut Action เดิน แวมไพร์
มิโฮไป
Cut
มิโฮใช่ปะ
พี่มิโฮลุยเลย
เล่า
เมื่อกี้นะคะเป็นฉากที่หลังจากแปลงร่างนะคะแล้วก็จะ summon พี่ monster นะคะมา เมื่อกี้ก็ยืนนานอยู่ <laughs> แบบแปลงร่างค้างไว้นานอยู่นะก็เมื่อกี้ได้เข้าบทกับผีด้วยนะคะพี่ผีเล่นเก่งมากพี่ผีแบบว่าอารมณ์ส่งให้หนูสุดๆ กลัวจริงอะไรจริงนะคะแล้วก็ได้ comedy ไปหนึ่งนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็เพิ่งได้เข้ากับพี่ๆ monster ที่คอสเพลย์นะคะเรายืนนานมากค่ะทุกคนเวลาตอนนี้ก็ 5:40 แล้วนะคะยังไม่ได้กลับบ้านยังเหลืออีกตั้งประมาณ1เซต2เซตถ้วน3เซตถ้วน3คิว3คิวได้ประมาณ
3คิวถ่าย
3คิวถ่ายนะคะว่าวันนี้น่าจะมีตีหนึ่งตีสองอ่ะจริง
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่ง
ผมไม่มีรถกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ คุยกับพี่พี่ monster ได้ไหมมืดมากเลยอุ้ยมืดมากเลย สวัสดีค่ะ มาในบีฟเขาเขียนว่าเป็นพี่เงือกอะจริงๆแล้วเป็นอะไรคะ
เป็นเอล
เป็นเอลฟ์เอลฟ์มีพลังเป็น healing ใช่ไหม
ใช่ healing
เป็น support girl สวัสดีค่ะ แล้วพี่ไฟล่ะคะพี่ไฟแวมไพร์นะคะ เหนื่อยไหมคะ ทุกคนตื่นกันมาตั้งแต่กี่โมง
ตื่นตั้งแต่ตี 4ค่ะ
ตี 4ทุกคนเลยปะ
อันนี้ตื่น6 โมง
อ๋อตื่น6 โมง แล้วคุณแมวล่ะคะคุณแมว
ตี 4
ตี 4
เฮ้ย เราตื่นสายคนเดียวเลย
<laughs> นี่ตื่นสายกว่านิดนึง <laughs> เก่งมากเก่งมากแต่งหน้าเก่งมากทุกคน อันนี้ทางกองเขาตัดชุดให้เลยปะ
ใช่
อ๋อโหล
มันเป็นไซส์แบบเฉพาะตัว
โอ้ยดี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 เป็นกำลังใจให้ ตาเปื้อคอนแทคน่าจะหลุดออกจากตาแล้วนะคือคอนแทคจะดีดออกจากตา
ตาแดงหมดแล้ว
ตาแดงหมดแล้ว น้องบุยเติมผมรอบที่ 30 นะคะ เหงื่อแตกหนักมาก น้องทำผมตั้งแต่ 10 โมงเช้าค่ะ ตอนนี้เที่ยงคืน เที่ยงคืน ใช่ เที่ยงคืนนะ เหลืออีกประมาณ 2 ฉาก 3 ฉาก 2 ฉากใหญ่ๆ ยังไม่จบ
ครับ กระตุก
ขอบคุณนะคะพี่มิโฮอีลูเซียเบอร์เดฮิลมีเพื่อนร่วมทางถึง 3 คนที่มันดีจริงๆเลย ขอบคุณค่ะพี่
เอาใหม่เอาใหม่ ค้างไว้มองค้างไว้ ครับดีมากดีมาก
จบแล้วค่ะทุกคนปิดกล้องตอนนี้งงตอนนี้ ตี 1:26 ค่ะ เย้ วันนี้สนุกมากเลยขอถามความเห็นพี่แพทได้ไหม
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จับพลัดจับผลูมาได้เพราะพี่แพทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> เป็นไงบ้างเมื่อกี้ที่ถ่ายออกมาโดยรวม
เก่งมากเลยเหมือนกับน้องตั้งใจอ่ะตั้งใจมากเลยใช่ทุกวันนี้ทุกคนมันตั้งใจมากเลย
ทุกคนเก่งมากเลยค่ะพี่ๆทั้งกองแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วย
ทั้งน้องคอสเพลย์ทั้งอะไรเราก็ถ่ายพี่ไม่บอกล่วงหน้าเลยดูหัว
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะโอเคก็วันนี้นะคะสำหรับใครที่เนี่ยคนเหนื่อยกว่าคือคนนี้ หลับเหนื่อย <laughs> ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู vlog ของไอซ์สื่อด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูโฆษณาที่ไอซ์สื่อแสดงนะคะ ก็มีทั้งพี่โอ๊ตปราโมทย์แล้วก็ลุงไนท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไอซ์จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนี้ แล้วก็ไปดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ไป request กันเยอะๆนะคะ ว่าอยากเห็นอีกนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาดูนะอุ้ยอะไรลูก จบแบบมีโป้งเป้งอะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะ บ๊ายบาย บุย ดาวน์โหลดเกม Summoner Wars Chronicles มาเล่นกันเยอะๆนะ สแกนที่ QR Code ใต้ล่างนี้ได้เลย โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะ